กลุ่มเซ็นทรัลและกรุงศรีคอน sumer เราเป็นพันธมิตรกันอย่างเหนียวแน่นนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 27 แล้วนะครับ ส่วนตัวผมเองผมคิดว่า 27 เป็นตัวเลขที่ดีที่สุด สวยที่สุด มงคลที่สุด เพราะว่าผมเกิดวันที่ 27 ครับ สวัสดีครับท่านอ่านเซ็นทรัล พี่น้องชาว GCS พี่น้องกรุงศรีคอน sumer พี่น้องสื่อมวลชน และแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมอาทิตย์ รุจิรวัฒน์นะครับ ประธานคณะเจ้าหน้าที่ด้านกรุงศรีคอน sumer จริงๆเรียกว่าพี่อาร์ตง่ายกว่านะครับ หรืออาร์ตก็ได้นะครับ ใจนะครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะครับ ที่ได้กลับมาเจอทุกท่านนะครับ ได้มาพูดคุย เพราะว่าวันนี้ผมจะมาพูดคุยเรื่องผลิตภัณฑ์ที่ชื่อ CentralThe1 อีกครั้งนะครับ และนี่คืองานข่าว Central The One นะ ที่ขอบอกว่ามันดีแล้วก็เด็ดจริงๆ แต่ก่อนที่เราจะได้เห็นนะครับ ได้รู้จักบัตรเครดิต
นุพรค่ะ
The One
กรรมการผู้จัดการบริษัท General Card Services จำกัดค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ ขออนุญาตเรียกว่าพี่ต้นนะคะ สวัสดีพี่ต้นนะคะ พี่ต้นค่ะ ตื่นเต้นไหมคะ
มากครับตื่นเต้นมาก
<laughs> เห็นพี่อาร์ตเซลไว้เยอะมากๆ
ครับ
เราผ่อนคลายกันได้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะคะพี่ต้นค่ะ
ครับครับ
อย่างแรกเลย พอเรามองไปปุ๊บเนี่ย เรื่องของภาพลักษณ์ใหม่ของ CentralThe1 เราเห็นอย่างแรกที่ชัดคือเรื่องของโลโก้
ครับ
มันออกมาเป็นยังไง มีคอนเซปต์อะไรยังไงบ้างคะพี่ต้น
ก็อย่างที่เมื่อกี้พี่อาร์ตได้ เล่าไปแล้วนะครับก็คือจะเห็นว่าตลอด 20 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยบัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันของเราเนี่ยก็มีวิวัฒนาการมาโดยตลอดนะครับแบรนด์มันก็มีการเติบโตใช่ไหมครับทีนี้เราก็กลับไปดูลูกค้าของเราว่าเนี่ย ลูกค้าเราเป็นยังไงบ้างสิ่งแวดล้อมต่างๆมันเปลี่ยนไป เขาต้องการอะไรเขาต้องการแบรนด์ที่เข้าถึงได้เขาต้องการแบรนด์ที่ทันสมัยนะครับฉะนั้นแล้วก็ประกอบกับโอกาสอันดีที่เราเพิ่งได้รับการต่อสัญญา
ค่ะ
8 ปีจับมือไปกับทางเซ็นทรัลนะครับก็คิดว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราจะทำการเรียกว่า refresh brand ของเราแล้วกันนะครับให้มันมีภาพลักษณ์ของความเป็นทันสมัยมากขึ้นเพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำในด้านไลฟ์สไตล์ของผลิตภัณฑ์ทางการเงินของเรานะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เพียงแค่โลโก้นะครับที่เราปรับเปลี่ยนเพราะว่าอันนี้เราก็มองในถึงภาพรวมทุกอย่างไปถึงในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นภาษา
ค่ะ
การออกแบบประสบการณ์ลูกค้าหรือที่เรียกว่า user experience นะครับซึ่งก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน
ค่ะ โอ
นะครับ
้
สิ่งต่างๆเหล่านี้หรือว่าสื่อการตลาดออฟไลน์ออนไลน์ทุก touch point นะครับก็จะถูกปรับ ลงไปเพื่อทำให้แบรนด์มีความกระฉับกระเฉงมากขึ้นซึ่งคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่เหมาะกับบริบทของสภาพแวดล้อมในปัจจุบัน
โฆษณาชื่อดังขวัญใจ Gen Z สุดๆเลยนะคะ
ครับสวัสดี
ก่อนอื่นก่อนที่เดี๋ยวให้พี่เต๋อทักทายทุกๆท่านก่อนเลยก็ได้ค่ะ
ครับสวัสดีครับนวพลนะครับก็เป็นผู้กำกับหนังแล้วก็ผู้กำกับโฆษณาครับ
โอเค พี่เต๋อก็จะมีผลงานอะไรที่แบบว่าพวกเราอ่ะเคยผ่านหูผ่านตามาแล้วแหละไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือว่าบางทีที่เราเปิดทีวีมาเราก็จะเห็นภาพยนตร์โฆษณาต่างๆก็หลายๆตัวที่เราเห็นตัวดังๆต่างๆเนี่ยก็จะเป็นผลงานของพี่เต๋อด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของคอนเซปต์ภาพยนตร์โฆษณาตัวใหม่กันบ้างดีกว่านะคะของ Central The One เดี๋ยวถามพี่ต้นก่อนพี่ต้นขาคอนเซปต์ของภาพยนตร์โฆษณาตัวนี้เป็นยังไงเอ่ย
จริงๆมันเริ่มมาจากโจทย์ก่อนนะครับโจทย์ก็คือว่า เรามีไอตัวเมื่อกี้ที่เพิ่งเล่าไปนะครับคือเรื่องของ Dynamic Points นะครับซึ่งเป็นสิ่งใหม่ที่เราต้องการที่จะสื่อสารออกไปให้กับลูกค้าทั้งสมาชิกปัจจุบันและกลุ่มเป้าหมายของเราได้รับรู้นะครับแล้วก็จึงเป็นที่มาของคอนเซปต์เรื่องของการเป็นการเรียกว่า ชื่อคอนเซปต์ง่ายๆคือ everything has a point
อ๋อ
ซึ่งเป็นการเล่นกับคำว่า point นะครับเพราะว่า point เนี่ยจริงๆมันแปลได้หลายความหมายนะครับถ้าแปลแบบตรงตัวเลยก็คือเป็นเรื่องของแต้มแปลว่าเรื่องของคะแนนนะครับแต่ถ้าแปลอีกแบบหนึ่งก็เป็นเรื่องของประเด็น
อ่า
เหตุผลนะครับ
อืม
ทีนี้เราก็อยากจะมองตัวเราเองอย่างที่บอกไปก็คือเราไม่ได้มองว่าเราเป็นเพียงแค่ payment solution แต่เราสามารถที่จะเป็น reason to pay ได้ด้วยก็คือมีเหตุผลจะใช้อยากจะใช้อยู่แล้วคนมันอยากจะใช้นะครับก็ต้องมีเหตุผลทีนี้ไอ้คอนเซ็ปต์ง่ายๆอย่างเงี้ยผมเคยดูในหนังจากคุณเต๋อเขาก็จะเป็นเรื่องของการหยิบอะไรง่ายๆแต่มาทำให้มันรู้สึกมันน่าสนใจ
อืม
ทีนี้ตอนที่เรา brainstorm กันเนี่ยชื่อคุณเต๋อก็เป็นชื่อแรกๆที่ทีมงานคิดขึ้นมานะครับเราก็เลยลองนำคอนเซ็ปต์นี้
ค่ะ
ไปเสนอกับทางคุณเต๋อดูนะครับดูว่าเขาสนใจไหม
อ่า
นะครับ ไปให้เขาพิจารณานะครับ แล้วตอนหลังก็ เขาก็หลวมตัวตกรับ <laughs> ตอบรับมา
<laughs>
เราก็ทำงานเราก็ดีใจมากนะครับที่ได้ผู้กำกับเบอร์ต้นๆของประเทศมากำกับภาพยนตร์ให้กับเรา
เออก็ต้องยอมรับจริงๆว่าเขาก็เป็นเบอร์ต้นๆจริงๆเรียกว่าเดาว่าสมมงกันและกันดีกว่าพี่เต๋อล่ะคะเป็นยังไงบ้างแบบสำหรับเรื่องของคอนเซปต์อะไรต่างๆสำหรับภาพยนตร์โฆษณาตัวนี้
ใช่ใช่ครับ
จริงๆคิดว่าตอนที่ทาง T1 กับทาง Agency Wolf เนี่ยเขามาเสนอผมรู้สึกว่าอย่าใช้คำว่าหลวมตัวเลยครับผมก็ฟังแล้วผมก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรอย่างเงี้ย
ยินดีมากๆค่ะ
ใช่ใช่พอเขายื่นคอนเซปต์เรื่องแบบ everything has a point หรือว่าแบบอะไรอะไรก็มี point อย่างเงี้ย ผมฟังแล้วแบบโอ้พี่พูดมี point นะครับ ฟังดูแบบเออมันดู make sense หรือว่าอะไรพวกเนี้ยแล้วเราเลยรู้สึกว่าเวลาฟังคอนเซปต์เนี้ยมันตีไปได้สองอย่างสนุกสนุกอยู่แล้วว่าเป็นแบบ เออมี point ก็คือ T dynamic point
อ่า
แล้วก็มี point ก็อย่างที่คุณต้นบอกแบบฟังดูมี point นะ you got the point อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเราก็เลยรู้สึกว่า ตอนที่เขามาชวนทำเนี่ยไอ้บทสนทนาที่คุยกันเล่นๆเล่นมุกกันไปมาเนี่ยมันดูเป็นโฆษณาได้เลยเหมือนกันนะ
ใช่แต่ฟังดูแล้วมันก็คือมี
ใช่
point จริงๆมี point ให้เราไปต่อได้แล้ว
ใช่ ใช่ก็เลยคิดว่าเป็นแบบหนังมันก็จะเกี่ยวกับ
อืม
story ของเพื่อนสาวสองคน เมาส์กันเรื่องช้อปปิ้ง เราเล่นกับคำว่า point อะไรประมาณนี้ครับ
อ่าแล้วตอนถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะพี่เต๋อบรรยากาศต่าง
ครับ โอ้โหก็จริงๆสนุกมากเพราะว่า อย่างที่บอกคือเหมือนกับว่ารอบนี้เขาจะแบบ refresh แล้วก็ rebrand ใหม่เลยใช่ไหมเขาก็เลยแบบปล่อยให้ผมแบบทำนู่นทำนี่ได้แบบ
ๆอืม ที่สุดตอนนี้ไม่ว่าจะหยิบอะไรก็เป็นกระแสไปหมดหรือแม้กระทั่งลิปสติกต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณเจนเย่เมธิกาจีรนรพัฒน์ค่ะ
อิสระ
อ่า เจนเย่ เจนเย่ เจนเย่อยู่ไหนลูก เจนเย่ อ่า สวยมาก ว่าแล้วเชียวยังไม่มาเพราะว่าไปเดินสวยเดินช็อป เพราะว่า everything has a point นั่นเอง โอ้โห สวยจริงๆช็อปเสร็จแล้วมาได้เลยนะลูกนะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจนเย่อีกทีได้ไหมคะ มานู่นแล้ว